รถไฟไปไหนอ่ะ ทำไมไม่ได้ยินเสียงรถไฟเลย โอ้ยเพิ่งกระดึบกระดึบมา
อย่างน้อยหนูยังมีแหวน
นั่งคนละอันเลยนะคะวันนี้
หนูนั่ง
นั่งคนละอันมันจะคนละใบ
ไม่ใช่
แต่ถ้านั่งสองอันอันหนึ่งมันก็ใบเดียว
ไม่ได้แล้วมันจะนั่งยังไง
รถไฟเหรอ
เดี๋ยวจะไม่ต้องขึ้น
ไว้
หนักรถ
ไว้ ทำไมว่าจะ
มันโกรธกันนั่ง
อ๋
นั่นน่ะรถโดนแล้วเร็ว
ต้องปล่อยมันนั่งคนเดียวช่างมัน
อ หน้ามาแล้ว
เอาบ้านมันเชื่อมา
ถ้านั่งข้างหน้าเนี่ย
เขานั่งเรียงคิวแล้วใคร
รถแข็ง
บีเหยียบเข้ามาอีกค่ะเดี๋ยวรถไฟ
คืออาหารที่แปรรูปมูลควายที่ฟาร์มของมูลไส้เดือน เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับมูลธรรมชาติ โดยที่ Hini Murrah Farm มีการเลี้ยงไส้เดือนของไทยแอฟริกาประมาณ 50 สามารถผลิตมูลไส้เดือนได้ถึงเดือนละ 100 กิโลกรัม เพื่อนำมาใช้ปลูกพืชผักสวนครัว และยังสามารถนำมาบำรุงต้นไม้ภายในฟาร์มได้อย่าง
โอ้ บี
คุณแม่ขอบัตรหน่อย
เดี๋ยวจ้ะถ่ายรูปก่อน
ให้จอหนึ่ง
อยู่กับย่าแล้วตั๋วรถไฟ
รถไฟขบวนนี้ไปจอดที่สถานี Hini Murrah Farm ที่นี่ค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่ Hini Murrah Farm ฟาร์มควายนมเชิงท่องเที่ยวแห่งแรก และแห่งเดียวในประเทศไทย Hini Murrah Farm อยู่บนพื้นที่ 15 ไร่ โดยจำลองกระบวนการเลี้ยงควายนม สายพันธุ์มูร่ามาจากมูร่าฟาร์ม หรือฟาร์มแม่ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแปลงยาว ทางตอน และยังสามารถนำมาบำรุงต้นไม้ภายในฟาร์มได้อย่างเพียงพอ
เหมือนนกเป้าอ่ะถ้ากินยาแล้วมันจะดีขึ้น
แถมยังมีเหลือจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วย
ทำไมแป๊บเดียวอ่ะ
ลงค่ะลง ลงค่ะลง เดี๋ยวไปปลูกต้นไม้ต่อนะคะ
เอ้าเขาว่าอะไรมั่งอ่ะ
ไปเล่าให้ย่าฟัง
ตีอย่างที่เราตีอ่ะลูก
ถ้าทำได้กลับบ้านย่าพาไปทำ ย่าพาเล่น
พอหนูมีเครื่องแล้ว
อ้าว
ให้ขนมปัง
ให้ขนมปังคน อย่าให้ถาดคว่ำนะ
ใครมีเหรียญ10
จ้าจ๋า จ้าจ๋า
ตีให้ฟูเลยค่ะ
จ้าจ๋าตีแม่ตีแรงๆให้ฟู
แรงๆเลยลูก ต้องตีให้คนให้เข้ากัน
สลับกับพี่ด้วยเอาพี่ด้วย
ต้องตีให้แบบเข้ากันเลยนะ
ตีให้ฟูเลย
เออ อย่าให้ออกนอกนั่นนะ
แบบนี้มันจึงจะทำขนมได้ ฟูคือต้องละเอียดเลยนะ เก่งมากเอาใครจะตี เพื่อให้ความเย็นมันทั่วเหรอคะจึงให้มันหมุน อ๋อ มันออกแบบนี้ ให้ความเย็นมันโดนข้างๆด้วยไงลูก
อ้าว
หมุนให้เป็นแบบนี้
หมุน ไม่ใช
หมุนวน่วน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 
ดูพี่เขาวน
ตุ้งตุ้ง
เออ
แบ่งให้น้องหมุนด้วยนะ
เออแบ่งกันนะ
ไม่ช้อนอยู่กับที่ดิลูก
ช้อนอยู่กับที่
หนูไม่ต้องไปยีอย่างนี้
แล้ว ก็แบบว่าบังคับให้ถ้วยมันหมุนตามช้อนเอาใหม่
ไม่ต้องยี
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
หมุนไปก่อนแรกๆแรกๆแรกๆหมุนไปเรื่อยๆให้ช้อนอยู่กับที่
อ่ะพอก่อนให้น้องก่อนที่นี้ เออ
เดี๋ยวมันไม่เป็นนะ จังหวะเนี้ยจังหวะที่พี่บอก
โอ้ย
หนูไม่ต้องกด
คนไปเลย
โอ้ยโอ้
ช้อนถ้ากดช้อน
ไม่ต้องกด
ย
กระมังเอียง
ช้อน กระมัง
จะรอดไหมลูก
ไม่รอดอ่ะน้องปังลงดิ
จับเบาๆนะคะเบาๆนะคะเบาๆอย่างเบามือนะเบาๆอย่างนี้เบา
เดี๋ยวไม่เป็นนะ โอเค
ใจเย็นๆตอนทำใจเย็นๆค่ะ
จ้าจ๋าหมุน
เอาจ้าจ๋า
เดี๋ยวคือ
เร็วๆเดี๋ยวมันไม่เป็นไอติม
เดี๋ยวจะไม่เป็นไอติมหมุนไปทางเดียวกัน
เฮ้ยหนูหมุนมา ทางเดียวกันดิลูกอ่ะเอาไปอ่ะได้
เออหมุนอย่างนั้นอย่ามือไปจับ
ให้ย่าเล่นด้วยได้เปล่า
ให้ตรงให้ตรงกลางมัน ไอหญิงลองทำสิ
แล้วเธอจะไปแอบดูอะไรกันนะจ๊ะ
ตรงข้างล่าง หมุนไปเรื่อยๆเมื่อยยัง
เหนื่อยแล้วเปลี่ยนมือ
ให้มิลินหมุน
อ่ะพี่มิลินหมุน
โอเค เก่งมากเก่งมาก ถ้าเมื่อยบอกก็ให้พี่ให้ไป
เอาไปกินต่อดิคะลูก เร็วเข้ากล้องหน่อยเร็ว
ได้10 บาทจ้ะ เราอยากให้ลูกน้อย กินคนเดียวเนี่ยนะ
เออให้น้องกินด้วย
กินคนเดียวไปเลย ไม่ตกใจ ถ้าจะกินก็ต้องบอก
จ้าจ๋าให้อยู่แถวนี้ดิลูกย่าได้ถ่ายรูปได้หนูวิ่งไปไกลย่าถ่ายบ่ได้ นั่นไงนู่นเออเอาให้เลยเนี่ยเออ
มันน่ารัก
มันน่าร
เอาแครอทัหาย
ก เออเอาตัวอื่นหมดเขา
ขนมปังหายไปไหน
นู่นให้อยู่นู่น
มีที่แกนะ
เอาสิเอากระหล่ำให้ก็ได้ค่ะ
ไม่มีขนมปัง
นี่ใช่ตัวเล็กไหมคะไม่ใช่เหรอ ตัวใหญ่
ตัวเล็กมันอยู่ในรัง
ตัวไหนก็ได้ นี่ไงบีมันอยู่ข้างหลังตูดหนูเนี่ย <laughs> มันดมตูดหนูอยู่เนี่ย เอาปังเอามาเร็วแล้วย่าถ่ายรูปอยู่นะเอาให้อาหารให้กระต่ายแล้ว รวมกันถ่ายไม่ได้ ปังป้อนเลยลูก
ตอนนั้นที่เหยียบกระต่าย
หายกลัวแล้วใช่ไหม
ไม่ได้กลัวเลยค่ะไม่เคยกลัวเลยค่ะ
แม่ ลองแง่ ว้าย เอาทำตกอ่ะ
สนุกสนาน
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วคูปองก็หมดแล้ว วันนี้หมดแล้วมา
เอาอีกได้ไหม
ดูเสียงเขาน่ารักเลย
<laughs> มาหมดแล้วก็ออกมาค่ะ
งั้นหนูเสียตังค์ไปแลกคูปอง
พอแล้วค่ะพอแล้วลูก
ทำไมอ่ะ
กลับบ้าน ออกมาแล้ว กระต่ายหนีเที่ยว
เอาแบบตั้งหน่อยสิเพราะว่าจะต้องไปเรียงค่ะ
อ๋อเรียวเขาต้องตั้ง1 2 3เปลี่ยนท่าค่ะ1 2 3แชะ แชะอีกทีค่ะ จ้า
ออกมาใกล้หน่อยแกฉันไม่คัน ไม่ได้คันที่ไหน ตั้งแล้วไม่มีใครถ่าย ญาติมาญาติมา
ใครเป็นญาติก็ไปเด้อ
ขึ้นมาขึ้นมา เด็กอยู่ข้างล่างก็ได้
ผู้ใหญ่อยู่ข้างบน
มันน่ารักนะ
ยายต่อไปสิ
มีตรงนี้แหละ นี่มาตรงนี้
ยายต่อไป เอาไปปีนขึ้นไปให้สุดนุ่นอ้วนเธอตัวใหญ่เธอจะขึ้นไปทำไมล่ะอ้วน ให้หยามขึ้นให้อะไรขึ้นสิ
แม่ไม่ถอดหมวก
เออ
หน้าดำเลยนะมองไม่เห็นหน้าแม่เลยนะ เพราะว่าหมวกมันบังแสงไง
แล้วโยนอีกตายแล้ว
หน้ามืด
ขึ้นมาทางนี้ได้ไหมบอกเด็กคนนั้น ขยับมาใกล้ๆนี่มาตรงนี้เห็นหมดไหม
ไม่สวย คือไม่สวยเลยสยามก็ยืนอยู่ข้างหลัง มันต้องออกมาข้างหน้าอีกหน่อย
มาออกมาให้เห็นให้ได้แสงอ่ะ
เออ
ขยับออกมาขยับออกมา
นี่ไงมันบังพี่
เออ เอาเข้าไป
น้องมิลินไม่มาอยู่ข้างหน้าละลูก
มิลินมาข้างหน้าดีกว่าช่องแล้วมันมีช่องแล้ว
หนึ่ง โอเคหนึ่งสองสาม
ดีดีนะที่เราไม่ใช่ญาติตาย เราไม่เป็นญาติกับเขา
หนึ่ง ไอ้หนูขำทำไม อันหนึ่งสองสาม
เห็นพี่โจ้ไหม
เปลี่ยนท่าเห็น ยืนหน้าเมาอยู่
เย่ด้วยเย่ด้วยอะไรด้วยไป
อ่ะเปลี่ยนท่า
เอ้ย
เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆเปลี่ยนท่าไปเรื่อย
เจ๊น่ะอย่าถ่ายเจาะแต่พี่โจ้นะ
ๆบ้า
โอ้ยตกเฟรมไปแล้วน่ะ
ยืนหลับตาอยู่ ไม่ ตาปลืออยู่ หนึ่งสองสามอ่ะกดไปเรื่อยๆ
ฟันให้พ่อดูซิว่าฟันเหลืองไหมโอ้ยลองฟังเมื่อกี้พี่จะได้ยินฟันเหลืองไหม
ตอนนี้ พวกเด็กๆและผู้เฒ่าทั้งหลายก็กำลังจะ
พ่อพูดว่าอะไรนะคะ
นอนนะครับ
ยัง
เราก็เอาที่นอนมาเรียงกันไว้อยู่3 ชุด
นี้จะได้ ฟันให้พ่อดูสิ
มีทั้งที่นอนลมอันใหญ่ที่นอนลมอันเล็ก แล้วก็
หนูแล้วคะ
เป็นที่นอน ธรรมดา ตอนนี้เราจะนอนทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 คนนะครับ ที่เราที่นอนนี้สามารถนอนได้7คนมีแอร์เย็นสบาย ก็
อ๋อหนูบางนอนข้างบนค่ะ
สนุกสนานเฮฮาครับอบอุ่นไม่รู้ว่าจะนอนหลับกันหรือเปล่า เพราะ เด็กๆท่าทางเหมื
นอนที่นอนลง
อน จะไม่ยอมอยากจะนอน อยากจะเล่นมากกว่านอน
นอนที่นอนลงข้างหญ้าแต่ว่าเข้าไปดินแดนหญ้าไม่ได้หนูดินแดนเล็ก แล้วนี่ก็มาเบียดอีกเนี่ย ออกไป ไม่ บ้านฉันไม่ นี่มันบ้านฉัน get out No. Get out No. Why?
วันนี้นะครับวันที่ 21 ตุลา 2566 เราก็พาเด็กๆจากอุบลและโคราช มาเที่ยว ทะเล นี่คือหาดแม่รำพึง จังหวัดระยอง เป็นหาดค่อนข้างสวย ตอนนี้เรามาตอนเช้านะประมาณ 8 โมงกว่าๆนักท่องเที่ยวก็ยัง ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ บรรยากาศก็เดิมๆนะครับ 4-5 ปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้ มีร้าน ค้า เล็กๆเป็นอาหารตามสั่งส่วนใหญ่จะเป็นอาหารทะเล ก็จะมี โต๊ะเก้าอี้ให้นั่งนะครับ ค่าเช่าก็ตัวละ20 บาท ก็แล้วแต่ว่าเราจะเช่ากี่ตัวก็ไปแล้วก็สั่งอาหารที่ร้านนี่แหละครับรับประทานหรือว่าเราจะเอาจากข้างนอกมาทาน เขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ก็เป็นการกระจายรายได้ออกไปนะครับนักท่องเที่ยวราคาอาหารก็ ไม่แพงนะครับ อาจจะ สูงกว่า ร้านอาหารข้างนอกเล็กน้อย นะครับแต่ว่าก็โอเคแล้วครับถ้าทานไปด้วยดูบรรยากาศริมทะเลไปด้วย ถือว่าซื้อบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากอากาศลมพัดเย็นสบายวันนี้โชคดีที่ ไม่ค่อยมีแดด
ออกไม่ได้สั่งไม่ได้จ้า ว่าไปซื้อน้ำมาล้างตัว
อะไรนะ
ซื้อน้ำมาล้างตัว อะไรนะ หาดมันเข้าไปลึกอยู่ แต่ดูแล้วน้ำจะลึกแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเดินลงอีกนะ เออมันตื้น
เสร็จและปราสาทของพี่ ตอนนี้เราทำผ้า
เขาประดับ เขาหอยมาประดับเป็นหน้าเป็นหลัง เป็นตามา
หนูทำพิซซ่าดีกว่า เอาหน้าอะไรดี หอยแบบวิเศษเอาไว้ตรงนี้ รัดไปเลย บอกว่าอย่าทับ
ตอนนี้อาหารเช้าของเราก็เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เรากินกาแฟมาแล้วเราก็กิน
แมงมันตอง
ข้าวต้มหมู
ทำไมมันไม่เคยตองมองบ้าง
สับ แล้วก็มี
ไม่ขายยัง ไม่ขายยัง
ยำปลากระป๋องอีกหนึ่งอย่าง
บ้านเนี่ยหมายถึงกางเกง
เป็นอาหารเช้าของเรานะครับวันนี้ อาหารชุดต่อไปของเรานะครับก็จะเป็น ไข่ กระทะขนมครก แม่ครัวเพิ่งทำมาให้กินแล้วก็ มี สับปะรดภูแล นะครับถุงละ20 บาท ราคาถูกมากนะครับ น่าจะหวาน
แต่ว่า
ตอนนี้
เดี๋ยวเราจะออก
เดี๋ยวพี่จะขยับจะได้เข้าทางนั้นได้
เดี๋ยวจะช่วยยก
ย่าอย่าเพิ่งเข้าดูที่มันทำ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะถ่าย ทำการทำไข่นกกระทา ขนมครกไข่นกกระทา ดูท่าทางแล้วหน้าตาน่าอร่อยมากเลยนะครับ
ไปล้างมือด้วย
ทำได้ทั้งขนมครกทำได้ทั้งนกกระทา
ขนม
ครับ เมื่อกี้ก็ลองชิมดูแล้ว อร่อยอร่อย
ฝีมือเชฟคนนี้
ฝีมือเชฟหลายคนทำเลยนะครับ
มีแต่คนสวย
มีแต่คนทำได้ดีดี อาหารอย่างต่อไปของเรานะครับ ก็คือการปิ้งขนมปังไหม้แล้วครับรีบพลิกเลยรีบพลิกเลยไหม้แล้ว
ปิ้งขนมปังไหมเหรอ
มาแล้วขนมปังของเราควันขโมงเลยนะครับ คาดว่า จะเกิดอาการไหม้ขึ้นมา
ที่มันโผล่มาปาก เธอดูเหมือนงูไหม
ก็แบ่งหน้าที่กันเห็นไหม
โอ้ยตอนแรกมันคือบ่คิดพ่อ
มันก็พูดแบบนี้
แล้วก็ส่งจานไปให้เจ้าของ
ไม่เขานึกได้ตอนที่พระอีทเดินเข้าไปข้างในแล้ว
เคาะเยอะๆเคาะแรงๆจนกว่ามัน
เคาะอย่างนี้แรงๆอยู่
ระวังเปื้อนเสื้ออีกนะ
จะแตก ถามย่ามาได้เลยย่าเป็นคนแคะ
มันเป็นอย่างเงี้ย
แต่ก็บอก
ปึ๊บ
เออเก่งไปล้างมือ
แงะอ่ะเอามือแงะ
ล้างมือก็ไม่ได้เล่นล่ะ
แงะเลยไม่ใช่แงะ
เออแงะอีกทีนี้เอามาอีกเอาลูกใหม่มา
แบบนี้โอเคไหม
กินเด้อ
เก่งจ๋าเก่ง
ระวังโดนนะลูก
พวกที่เหลือนี่กินด้วยเด้อ พวกที่กองเชียร์ทั้งหลายเนี่ย
เนี่ยค่ะนี่ค่ะโอเคไหมคะ
มันแตกนิดนึง
โอเค สวยงามจ้า
แต่นะจ๋าเดี๋ยวย่าลงน้ำมันให้ก่อน
เอาถ้วยน้ำมาสับไปเรื่อย
เออทำงานเป็นทีม
ๆอะไรดำๆเบบีรับถ้วยจากน้องจ๋า
โอ้ เก่ง เออแต่ก็ไม่เป็นไร
หมายถึงว่า
มีอยู่แล้ว
เราเสียเงินเท่าเดิม
แต่โอเล่มี
ถ้าอย่างนั้นมันคือ limit ไง มันให้แค่30 กิกไม่พอ บ้าเลยเราพี่อ๋อย100 กิกยังไม่อยู่เลย
ปกติอะถ้าแม่
ตอนนี้มีหลานๆมานั่งกิน หมูกระทะ
ก็นึกว่าจับมือไม่ใช่เหรอ
รู้ไหมคะ
อ๋อน้ำ
มันก็จะ เปลือง
ต้องเอา น่าจะว่ายังไงนะหนูต้องไปเอาแบบเป็นปี หรือไม่อะไร
ถ้ารายปีมันจะ60 กิกเหมือนสู้อะ
แต่มันต้องเปลี่ยนเบอร์
ไม่ได้เราต้องเอา unlimit น่ะ unlimit แบบว่าความเร็ว10 กิกตลอด10 กิกนี่
ตอนนี้ทำอะไรจ๊ะแม่ครัว
ย่างปลาหวาน
ย่างปลาหวานดูท่าทางหน้าตาน่าจะอร่อยนะเนี่ย
มันต้องอร่อย
ไม่ใช่ท่าทางอร่อยแน่นอนใช่ไหมเนี่ย
แน่นอน
ปลาหวานจากระยองของแท้